Night Watcher. I always thought he was pretty gnarly. Maybe, but the police disagreed. They thought his methods were too drastic and too violent. Rafael, did you really become the Night Watcher because you thought the police were not doing enough? Nobody was. You remember what it was like, Sensei? Crime was everywhere and innocent people were scared. It wasn't right. So I decided to become the Night Watcher and give the criminal scum something to be afraid of. And besides, dude, that costume was stylin'. Well, Mikey, personally, uh, no offense, Raph. I never really liked the Night style much. I prefer a more sophisticated, high-tech approach. Oh, what a surprise. But, Dawn, you had sophisticated, high-tech enemies. That is true. I thought it was just gonna be an ordinary night for me. So I did what I usually do. I went out looking for <coughs> a <and> for the ซึ่ง <convention. coughs> สบายผมถึงเล่นไปแล้วเพราะโปรแกรมอาจไม่ได้แคปเจอร์ให้ผมเลยต้องกลับมาเล่นใหม่แล้วก็ไม่เป็นไรครับสบายมากเพราะรู้หมดแล้วว่าต้องไปเป็นอะไรยังไงก็ไม่ต้องห่วงครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมดาร์คฮาร์ดและนี่คือปีใหม่สเปเชียลกับเกมนินจาเต่าครับเราอยู่กับอ่าดราติโลนะครับเต่าผู้ใช้กระบองยาวมันทำกูเลยใหญ่ด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้พะในคนตนานมพูด,ดเฉยอ,อะไรปุ๊บจ้ะเราต้องมาลุยในท่อระบายน้ำครับซึ่งเจอ,ออะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้างานครับปึป๊บปึ๊บึ๊บนไป เออกูเลยแกอาจารย์มันสอาจารย์เขสอนแล้วว่าไงวะไม่ได้ดูแกคือถ้ากดอาึงค้เราโลจะใช้กระบองพุ่งาหนาครับแบบนี้ มันก็ไกลยอยู่นะถามว่าเร็วไหมก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเฉลี่ยสำหหับผมลุบโดดอ่ะไม่ใช่ไม,ไม่ตายอีกหรือว่าตกไปข้างล่างเหมือนตอนที่อัดรอบแรกตกชิบหายเลยตอนที่อัดนรอบแรกไม่ชินกระดานไม่เคยเล่นต้องอยอมรับเลยนะว่าเนี่ยเล่นครั้งแรกจริง เออเออเออคุกว่าไงนะอ่าพอไปละอ่าลุกอ่าเราแค่กระโดดแล้วก็เดินเดินไปข้างหน้าอ่าอานแล้วอานแล้วทีนี้ก็ไหวละอ่าไหวแล้วไหวแล้วไปไฟไฟหลุดเฮ้ย ขนะึ้นได้อเออขึ้นได้เน่ะน้ำนี่ครับตกลงไปครับตกไปเเราจะเสียเลือดแต่ยังไม่ตายยัไม่ตายในิ้ดเดียว<อ>แค่เสียเลือดเฉยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยไม่ต้องรีไปเรื่อยๆไปเรื่อย,ลยๆล,ยลง เฮ้ยจมูกยุ่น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 ยงังยังยังป่ะอ่าถ้าตกไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับเออแล้วใช้เวลาสักแป๊บมันก็ขึ้นมาไม่เกาะล่ะเพื่อนทำไมนายไม่เกาะอ๋อทำไมนายไม่เกาะตอนนี้อ๋อตกตกเหวนายเป็นเฮี้ยอะไรทำไมนายไม่เกาะเพื่อนเออเสียได้ไปนิดหน่อย เฮ้ยจู่วโ้ยโอ้ข้ามมาไกลขนาดนี้เลยเนี่ยเออแต่เมื่อกี้ผมไม่เคยกดข้ามนะยปีนกระโดดอย่างเดียวเลยโอเคตรงนี้แหละที่ตกตายบ่อยขี้ผายเลยเพราะกระโดดไม่ถึงหยักปุ๊บตกปั๊บเลยอึ๊บ ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุดเดี๋ยวมันตกอีกอืออือไปให้สุดเออเออเออลงลงอึบลงลงอึ๊บอึบอ่าอ่าอ่า ไปฮึบตรงตรงฮึ๊บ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 ไม่โดนโอ๊ยมันยิงกระตีกูโดนดีกว่าวะเพื่อนยิงขวาอยู่นะเว้ยขวาตีช้านะครับแต่ระยะยาว ตกใ,ใ,ใจอุย้ยเฮี้ยเสียกระโโบเปลี่ยงไปไม่ทันอุย้ยหลบทันพอดีจะโดนดาเมจสักหน่อยไม่ได้ดูดาเมิทั้งยังงั้นเลยอย,อยากดูเลสหโมดของดอนดี้ทักหน่อยว่าจะเป็นยังไงไม่ได้ดูแล,แล้วน่าจะโดนกระทืบจนไม่ได้ใช้แ้แ ตัวตีไปทีคอมโบเสียเลยเว้ยเน๊ะแจ้งมันไฟฟ้าเราจะไม่โดนดูดอีกเราจะไม่โดนดูดอกตรงนี้ตอนเล่นรอบแรกโอ้โหโดนดูดไปสองรอบเลย่ปึ๊บยาวๆปปึึึึ๊๊๊๊บบบบอ่า ไปโดนดูดเว้ยเออตรงนี้ก็อาจจะโดนดูดกันบ้างปุ๊บปุ๊บอืนี่ไงโดนช็อตไปหนึ่งทีเฮ้ยอันนี้ไม่โดนรีบวิ่งหน่อยนี่เป็นรูปถึงพอดีแก้วเออ มาทำไมตามมาทำไมตามมาทำไมหือตาามมทำไมซิขาดหัวปดูเฮ้ยเป้ยเกือบเกือบเฮ้ยออกมาปิ้ยบบอลปิดจูเหัวเกือบเกือบบอลกรอไว้บอลรอไว้เฮ้ยจุ๊บอู้ยเล็ดหมดอ๋อเล็ดหมดเป็นเหมือนของลีโอหรือคนเกือบของเือ เล่ลาฟาเอลที่ว่าตีเก็บความโหดไม่เล่นโหมดคุใช้ได้แป๊บเดียวเองโคตรสับเพ็มโดนี่ยโดดตีอ่ะสองรอบนะโดนสองรอบแล้วนะโอเคตรงนี้กระโดดลงแผ่นไม้อกรนะโดดลงน้ำกระโดดไฟหนกเออดดไฟกระโดดสามตัวไนะเล้วสีร่รอบแล้วเดี๋ยวเวจิงทึบทึบโอ้

ขึ้นลุกขึ้นไม่ได้แต่เลือดเราก็จะเต็มแล้วเราก็ไปกันต่ออย่าตกอีกนะอย่าตกอีกนะอย่าตกอีกนะปึ๊บฮึบจมูกจุกเฮ้ยเกือบใจลงไปอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้เอ๊ะเอ้าบอสตัวแรก เรเรียกเรามอนเตอร์แต่ไม่ใช่กูเป็นทินจาเต่ามึงกับมอนเตอร์ไอหมามีเล็บที่ยาวแล้วก็มีน้ำลังหลังเหมือนเม่นด้ <c oughs> ่ยการจมตีของมันเราจะบล็อกไม่ได้ครับอ,อย่างเงี้ยรอมอันตีมาอ่านแหละเดี๋ยนี่แหละพอมันชาร์จเราก็ได้หลายฮิตเลยนะบอกก่อน <c oughs> ได้หลายฮิตนะ ลุกหลบมาดิมาดิเฮ้ยหลบเวยไม่โดนหรอกนะให้ทีเดียวหรอกอ่าว่าทีอื่นไม่โดนเจ็บนะไปเร็วว่ะเอาเอาเอาจ้าดอกเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมทำอะไรกูทำอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะปึ๊บหลบมาเฮ้ยทำไมดิทำไมดิทำไมดิเมื่อกี้งงอยู่ทำอะไรกูอะอยู่ก็โดดลงน้ำเฉยตบปึ๊บหลบ,ลบโอ้ยเร็วไปขอทีสักทีเยอะกันเอาะรีบหลบไปไม่ให้ชาร์จหรอก ไปชาร์จหรอกไม่ชาร์จหรอกไปชาร์จไปชาร์จ,รจเปิดสองก็ละเปิดสองก็ละเปิดสองพอดิพอดีควายไม่โดนนะไม่โดนนะไอหมาผสมเม่นหรือตุ๊กอะไรกันล้วแต่มีหินด้วยตัวมึงอะอ,อะไรอะไม่ต่อ,อยก็ต่อ,อ,ตอเลย อไม่ต้องรีบกลับมาจะกลับมาเร็วๆเลยอยากต่อยมึงต่อแล้วไอ้ตรประหลาดไดยไอ้คนล้านปีที่โดนสาเป็นหินเพราะอยากเป็นอัตะ <c oughs> ขึ้นมาอันนี้น้ำจะทะลักขึ้นมาแล้วครับเราก็รีบขึ้นขึ้นดิตอนนี้เพื่นอนเวลาจัดโดดขึ้นกระแพงอึกขึ้นจากไปยอมขึ้น ไม่รู้ทําไมเวลาที่ไม่แดบไม่อยากโดดขึ้นมันก็โดดขึ้นให้เราเองแบบจะวอลันอะไรเงี้ยอั้นก็กลับไปขึ้นกระแพงแต่ไม่เป็นไรยังเร็วอยู่